Unshuka itaka unshakata amo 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 unshuka itaka unshakata amo.
สวัสดีครับพบกับช่องน้องวายุ แชนเนล นะครับ ตอนนี้ก็ พาน้องมาอาบน้ำนะครับผม วายุกินน้ำอยู่ครับ วายุกินน้ำเดี๋ยวจะลงเล่นน้ำแล้วเนี่ย เป็นผู้ใหญ่แล้วใช้งวงดูดน้ำนะครับ กลัวนะครับควานไม่ไปด้วย กลัว มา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 อาบน้ำมา มาเบียดควานนะครับ ควานต้องลงน้ำด้วยนะครับ อ่าเล่นแล้วนะครับ ว่ายไปไหนลูก น้ำเก่งนะครับ น่ารักนะครับยังน่ารักเหมือนเดิม กลัวนะครับควานไม่ได้ลงเล่นน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าควานหนูยังมีแผลที่ขาอยู่นะครับ ดูจงงาน้อยๆแซงนะครับ ชอบเล่นกับควานแต่ควานไม่ได้ลงเล่นน้ำด้วยนะครับเย้ ไม่ห่างควานนะครับ รูปภาพจะไม่นิ่งนะครับเพราะว่าน้องไม่ห่างควาน ต้องเล่นด้วย โอ้วายุเล่นอะไร ควานลงเล่นน้ำไม่ได้ โอ้ไปนู่นแล้ว มามามา มามามาไปหากินหญ้าก่อนไป ดูนะครับน้องมาเล่นนะครับ ภาพน้องชัดๆนะครับหลังจากอาบน้ำเล่นน้ำแล้วก็ มาอยู่ในป่านะครับส่วนนาวายุก็อยู่นู่นนะครับในบ้าน น้องต้องเล่น เล่นดินก่อนนะครับ เป็นยังไงดูเจ้าวายุนะครับมีความสุขนะครับ นี่แหละครับปู่ย่าตายายของผมพาเลี้ยงมานะครับพาเลี้ยงตามป่าตามดอยอย่างนี้แหละครับช่วงเย็นๆก็มาอาบน้ำน้องมีอิสระนะครับ จะมาแล้วนะครับ ไปไหนต่อนะครับ เอาควานต้องให้ควานเดินตามหลังนะครับ จะพาน้องกินหญ้าแถวนี้นะครับผม ไปไหนวายุเอ้ย นี่อยู่อิสระนะครับ ปล่อยให้น้องเล่นแบบ ธรรมชาติมีความสุข ไม่เครียดไม่อะไรนะครับ น้องมักเล่นมัก อยู่สวยๆแบบธรรมชาตินี่ครับ ตอนนี้ก็ถูไม้นะครับ อยู่ตัวเดียวนะครับน้ำช่วงนี้มันยังไม่เอาลงน้ำหรอกครับ ตอนนี้น้องก็เล่นนะครับมีความสุขนะครับผม น้องจะเดินเล่นนะครับ นอนเล่นแบบธรรมชาตินะครับผม โอ้ยลุกไม่ขึ้นละ ลุกไม่ขึ้นแล้วเจ้าวายุ เก็บกินหญ้านะครับ หอม นี่นะครับวิถีของน้องวายุนะครับอยู่อย่างอิสระ อาบน้ำเล่นน้ำหากินตามป่า บ้างนี่แหละครับไอ้หนุ่มบ้านนอกนะครับผม ไม่จำเป็นต้องอยู่หรูหรานะครับอยู่ตามป่าก็มีความสุขแล้วสำหรับเจ้าวายุนะครับ ช่วงนี้ก็ <coughs> จะอดอาหารนิดหน่อยนะครับอาหารช่วงนี้ควานหายากนะครับผม เลี้ยงปล่อยน้องแบบธรรมชาติ ทุกวันนะครับเกือบทุกวัน ยกเว้นแต่เวลาควานมี ธุระนะครับ น้องจะได้อยู่บนบ้านนะครับ ถ้าไม่มีธุระก็ ไปอย่างนี้ทุกวันแล้วนะครับกับพลายเทวฤทธิ์บางครั้งก็ไปกับน้าบางครั้งก็มาคนเดียวอย่างนี้นะครับ น้องไม่เหงานะครับเพราะว่ามีเพื่อน เป็นน้า และในหมู่บ้านก็มีช้างหลายตัวเหมือนกันนะครับ ที่ต้องอยู่ตัวเดียวก็เพราะว่ามีความสุขนะครับ อยู่หลายตัวก็แออัดนะครับ ช้างช่วงนี้ก็ ร้อนๆอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับโรคใครไข้เจ็บก็มาเยี่ยมกันบ่อย ช้างจากถิ่นหรือต่างถิ่นมานะครับยังไม่ เข้ากันดีก็ จะมีโรคมีภัยติดตามมานะครับเราต้องระวังนะครับควานช้างก็ต้องช่วยกันระวังของตัวเองนะครับผม ให้กินแบบธรรมชาติบ้างอะไรบ้างร่างกายน้องก็จะได้สมบูรณ์นะครับ เป็นยังไงดูคลิปวายุเล่นน้ำแล้วเดินเล่นตามป่านะครับผม รักวายุน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะครับขอบคุณแฟนของวายุทุกคนและผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นฝันยืน ร่ำรวยกันทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ